สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 แป๊บๆก็สิ้นปีกันอีกแล้วนะครับชาวราศีกันย์ก็ต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งนะครับแล้วก็ปีหน้าก็ยังเสวยดวงดาวแล้วก็ยังได้รับอานิสงส์นะครับในทิศทางที่ดีอยู่ฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถามว่าชาวราศีกันย์นะ ซอต้องบอกงี้นิดนึง มันมีแต่เรื่องดีๆมันมีแต่เรื่องที่สบายใจ มันมีแต่เรื่องที่ได้เงินได้ทอง แต่ถามบอกว่าเรื่องไม่สบายใจและเรื่อง dark side ยังเกิดขึ้นในเรื่องเดิมๆนะครับและแอบจะบานปลายซะอีก ฉะนั้น ซอก็ยังเตือนคำเดิมนะฮะแล้วก็ยังพูดคำเดิมท่านใดที่จะตั้งครรภ์ ท่านใดที่จะไปทำกิฟต์ ท่านใดที่จะไปฝังตัวอ่อน ซอบอกเลยนะครับอยากให้พินิจพิจารณาสักนิดหนึ่ง นะต่อให้คุณฝังตัวอ่อนเสร็จสำเร็จนะครับการที่จะรักษาครรภ์การที่จะคลอดแบบตามกำหนดอายุครรภ์หรือสุขภาพของลูกนั้น อาจจะไม่ได้โดดเด่น ฉะนั้นจุดนี้ยังเป็นจุดที่ซอยังห่วง และยังจะพูดถึงโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนแต่ซอต้องออกตัวอย่างนี้นิดนึงนะครับคลิปทุกคลิปของอาจารย์ทุกท่านในทางหลักโหราศาสตร์นี่คือการทำนายแบบเหมาเข่ง เขาไม่รู้ดวงดาวในพื้นชะตาเกิดของคุณและเขาไม่รู้จริงๆว่าลัคนาของคุณจะอยู่ที่ไหน เขาดูแค่อาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีกันย์แล้วก็ทำนายไปตามดวงดาวที่มีการโคจร ถามว่าคนร้อยคนคนล้านคน จะต้องถูกทั้งหมดไหมไม่ครับเป็นไปไม่ได้ในทางหลักโหราศาสตร์ นะครับบางคนอาจจะบอกเอ้ยไม่เห็นแม่นเลยนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยเข้ากับตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นต้องออกตัวอย่างนี้ว่าในทางหลักโหราศาสตร์ ซอไม่เห็นพื้นชะตาเพื่อนๆและเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับซอทักทายเข้ามาได้นะครับนี่จะสิ้นปีละเราอาจจะรู้อยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับในปีหน้าว่าชาวราศีกันย์ยังดวงดีอยู่ไหมแล้วควรจะวางแผนชีวิตอย่างไร อ่ะ มาต่อกันในเรื่องของบุตรหลานในเรื่องของการตั้งครรภ์ในเรื่องของลูกเต้า ก็ท่านใดที่กำลังจะคลอดในเดือนพฤศจิกายน ซอบอกเลยนะฮะยิ่งคล้อยกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนี่โอกาสที่จะคลอดแบบปกติสุข เป็นเรื่องยากครับ ต้องบอกเลยนะถึงคลอดออกแบบปกติได้เบ่งได้แบบธรรมชาตินะครับก็ยังเป็นห่วงในด้านสุขภาพบางประการของเด็กอยู่ ว่าอายุครรภ์ที่เบ่งออกมาอายุครรภ์ที่ผ่าลูกออกมานั้น สุขภาพของเด็กจะเป็นอย่างไรซ้อไม่ได้พูดให้วิตกกังวลนะฮะแต่ควรวิตกกังวล นะครับแล้วเราจะแก้ยังไงล่ะหลายๆคนถามซ้อนะฮะมีวิธีแก้เคล็ดไหมฉันรักลูกฉันมากฉันอยากให้ลูกฉันอย่างนั้นอย่างนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับทุกคนรักลูกกันหมด แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้สิ่งใดจะเกิดมันต้องเกิดอยู่ที่แต้มบุญของแต่ละคนนะครับอยู่ที่แต้มบุญของแต่ละคนบางคนแบบเฮ้ยซ้อพูดแบบก็น่ากลัวเลยแต่บางคนก็อาจจะแค่เบ่งยากเฉยๆหรือแบบบางคนอาจจะปวดท้องนะฮะตั้งแต่เช้านะ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแล้วไม่ออกสักทีไปออกตอนเย็นตอนค่ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือแบบ หลายๆคนนะครับก็อาจจะออกมาแล้วลูกอาจจะมีตัวเหลืองบ้างมีอะไรบ้างอาจจะต้องเข้าตู้อบอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ที่แต้มบุญนะครับแล้วก็อยู่ที่เวลาเกิดของเด็กด้วย ว่าเด็กนั้นเกิดในเวลาที่ดีงามแค่ไหนถ้าเขาเกิดในเวลาที่ดวงดาวนั้นเอื้อประโยชน์และมีความแข็งแรงในดวงชะตาเขา เขาก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรน่าห่วง ของพวกนี้มันอยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมนะครับบางคนคลอดลูกมา10 คนนะฮะ หวังพึ่งหวังพาลูกสักคนก็ไม่ได้บางคนมีลูกคนเดียวโอ้โหเป็นมหาเศรษฐีเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดี นี่คือแต้มบุญของแต่ละคน ฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันถูกเขียนไว้ในดวงดาวของคุณทั้งหมดแล้วในเวลาที่คุณคลอดออกมาถ้าถามบอกว่าคนกำลังอยู่ในวัยการเรียนการศึกษานะครับก็คงต้องบอกว่า ดาวแห่งสติปัญญาก็ทำมุมสัมพันธ์กับชาวราศีกันย์หรือถ้าจะบอกแล้วว่าชาวราศีกันย์เนี่ย เป็นราศีที่แปลก แต่จริง ราศีกันย์คุณเคยเห็นราศีกันย์โง่ไหม น้อยนะ ต่อให้เขาเรียนหนังสือไม่เก่งนะท้อใช้คำนี้นะต่อให้เขาเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่คนราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณดีฮะ แปลกแต่จริงฮะ ต้องบอกเลยโดยเฉพาะใครที่มีอาทิตย์อยู่เรือนราศีกันย์ด้วยแล้วนะฮะ นะครับไม่ใช่ลัคนานะอาทิตย์อยู่เรือนราศีกันย์เนี่ย แล้วดาวเจ้าเรือนอยู่ในองศาที่ดีสักหน่อยนะโอ้โหบอกได้เลย ซ้อมไม่เคยเห็นชาวราศีกันย์คนไหนไม่มีไหวพริบ ต่อให้การเรียนนะฮะได้เกรด1เกรด2นะฮะหรือซ่อมแล้วซ่อมอีกก็ตามนะ ชาวราศีกันย์มีไหวพริบหมด เอาตัวรอดเก่ง นะฮะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเข้ากับทุกอย่างได้ฉะนั้นตอนนี้ดาวแห่งสติปัญญาดาวแห่งความจดความจำเข้าทำมุมสัมพันธ์ถึงจะไม่ได้มีกำลังอะไรมากมายกับชาวราศีกันย์แต่ก็ถือว่าเป็นผลดีในเรื่องของการเรียนการศึกษา ลูกๆหลานๆทั้งหลายที่ยังอยู่ในวัยการเรียนการศึกษานะครับที่เป็นชาวราศีกันย์ก็ดีลัคนากันย์ก็ดี เป็นเหตุและเป็นผลที่ดีในเรื่องของการเรียนการศึกษารวมไปถึงในเรื่องของการสอบแข่งขันต่างๆฉะนั้นพอพูดถึงการสอบแข่งขันต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็มีอานิสงส์ที่ดีนะครับใครจะสอบเข้ารั้วมหาลัยยิ่งช่วงนี้นะยื่น portfolio นะฮะหรือหลายๆคนกำลังจะสอบบรรจุข้าราชการสอบ ภาคกภาคขออะไรเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะครับหรือหลายๆคนกำลังจะสอบเลื่อนตำแหน่ง ในระบบราชการมันจะมีนะครับหรือหลายๆคนกำลังจะไปสอบแข่งขันไปสอบสัมภาษณ์อะไรเงี้ย จะเป็นผลดีกับชาวราศีกันย์อย่างยิ่งยวด ฉะนั้นลูกๆหลานๆท่านใดที่กำลังมองหาความก้าวหน้าไม่ว่าอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาหรือจะสอบแข่งขัน หรือจะสอบบรรจุสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นผลดีกับชาวราศีกันย์ นะครับแล้วดวงดาวนี้ ก็ยังมีกำลังในชะตาของชาวราศีกันย์อีกฉะนั้นเมื่อมันมีกำลังในชะตาของชาวราศีกันย์เนี่ย ชาวราศีกันย์นะครับ จะพลิกแพลงและแก้ไขสถานการณ์ความยุ่งยากและความลำบากของชีวิตตัวเองได้ไปในทิศทางที่เป็นบวก ฉะนั้นก็ถือว่าดีครับกับดวงชะตาเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเจ้าเรือนชาวราศีกันย์ หรือดาวพุธมีกำลังตลอดทั้งเดือนครับยินดีกันด้วยนะครับกับชาวราศีกันย์นะแล้วทีนี้ ในตรงส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะครับในเรื่องของ เงินเงินทองทอง ดาวการเงินก็มีกำลังเกือบตลอดทั้งเดือนนะฮะจะไปยกตัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน นะฉะนั้นขอให้คำทำนายว่ามีกำลังทั้งเดือนแล้วกันแล้วก็ หมายว่าชาวราศีกันย์จะคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองได้ครับ โดดเด่นไหมโดดเด่นครับใครที่รอเงินเดือนขึ้นใครที่รอเงินตกเบิกใครที่จะ ขึ้นเช็คใครที่จะอะไรหรือ แม้แต่นะต้องบอกงี้แม้แต่ใครที่กำลังจะไปคุยเรื่องซื้อรถซื้อบ้าน นะครับกำลังจะไปเป็นหนี้เป็นสินเรื่องรถเรื่องบ้าน ก็มีอานิสงส์ที่ดีด้วยเช่นกัน นะครับนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมองนิดนึงนะครับในเรื่องของการเป็นหนี้เพราะว่าดาวของการเป็นหนี้หรือดาวรายจ่ายนะต้องบอกว่าดาวรายจ่ายหรือดาวเป็นหนี้ของชาวราศีกันย์เนี่ยดันมีกำลังสูงสุด อ้าวไหนบอกว่าดีเงินทองดีครับดีในเรื่องของรายรับ นะฮะรายรับของชาวราศีกันย์เป็นกอบเป็นกำและจะโดดเด่นสำหรับคนที่หาเงินหาทองในเรื่องของพ่อค้าแม่ขายหรือคนที่เป็นนักธุรกิจแม้แต่คนหาเช้ากินค่ำนะก็จะมีอานิสงส์คนที่ได้อานิสงส์แย่ที่สุดคงเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ ต้องบอกงี้จริงๆเพราะอะไรมันได้ทุกเดือนอยู่แล้วไงมันไม่สามารถจะเพิ่มได้เงี้ยถ้าจะเพิ่มจริงๆมันมีโอกาสเพิ่มไหมนะครับซ้อไปมองเอ็กตงเอ็กต้านะ ซ้อไปมองเอ็กต้งเอ็กต้าของชาวราศีกันย์นะครับว่า มีโอกาสจะได้เอ็กต้าได้โบนัสอะไรไหมในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับอาจจะโอ้ย บริษัทบอกว่าปีนี้กำไรงามนะครับหรือแบบปลอบใจพนักงานนิดนึงอะไรเงี้ย ให้โบนัสกี่เท่าก็ว่าไปบวกเงินอีกกี่บาทก็ว่าไปหรือหลายๆคนนะครับที่เป็นชาวราศีกันย์โชคดีกว่านั้น อาจจะได้โอทงโอทีก็ว่ากันไปนะเพราะว่าในตรงส่วนของดาวการงานก็มีกำลังในชะตาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นชาวราศีกันย์เนี่ยซอต้องบอกว่ารายรับไม่ได้เป็นกังวล ใครที่จะคาดหวังในเรื่องของเงินกู้ใครจะคาดหวังในเรื่องของรายได้ใครจะคาดหวังในเรื่องของการทำมาหากิน นะครับหรือแม้แต่เรื่องหยิบเรื่องยืมจากคนรอบข้างนะ แม้แต่หยิบยืมจากเพื่อนจากคนรู้จักจาก ในเครือญาติได้หมดนะฮะได้หมดจริงๆฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกันย์คาดหวังเรื่องเงินเรื่องทองได้แต่ทีนี้ก็เกิดแล้วนะฮะดาวรายจ่ายหรือดาวหนี้สินของชาวราศีกันย์มีกำลังมาสักระยะละ ฉะนั้นชาวราศีกันย์เคยสังเกตไหมฮะสิ่งหนึ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ก็คือรายจ่ายสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ก็คือกิเลส ชาวราศีกันย์กิเลสเยอะครับช่วงนี้ บอกได้เลยนะฮะ บางทีเขาเรียกว่า หมูไม่กลัวน้ำร้อนอ่ะเคยได้ยินไหมฮะเด็กยุคใหม่หมูไม่กลัวน้ำร้อนนะฮะเห็นหม้อต้มเดือดเดือดนะฮะนะครับเป็นหนี้ก้อนโตไม่ได้กลัว กู้ อยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถอยากจะซื้อคอนโดกู้ บอกได้เลยคุณได้สิทธินั้นแน่นอน นะครับฉะนั้น รายจ่ายอยู่ที่กิเลสถ้าคุณควบคุมกิเลสคุณอยู่ก็จบ แต่ถ้าคุณควบคุมกิเลสคุณไม่ได้นะฮะอย่างไรเสียรายจ่ายก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์อย่างหลบเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นชาวราศีกันย์จะสัมผัสกับสิ่งนี้มาได้สักระยะหลายเดือนละ รู้สึกไหมว่าเฮ้ยรายจ่ายตรงนั้นก็เพิ่มรายจ่ายตรงนี้ก็มานะครับเดี๋ยวแม่ขอเดี๋ยวน้องขอเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวอะไรใครมาขอกันก็ไม่รู้นะฮะเยอะแยะกันไปหมดเดี๋ยวต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ นะครับของอะไรไม่เคยเสียก็ต้องเสีย แล้วพอพูดถึงรายจ่ายนะ ก็กีนี้บอกแล้วเนาะลูกเราอาจจะมีความซุกความซนความห้าวเป้ง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไปเสียเงินเสียทองกับลูกกับเต้านะ บางทีลูกเต้าอาจจะหาภาระรายจ่ายมาให้กับเรา นะครับเช่นอ่ะเข้ามหาลัยได้ก็มีค่าใช้จ่าย อ่ะจะไป เข้าเรียนนู่นเรียนนี่หรือโทษทีนะฮะ ด้วยความซุกความซนเขานะฮะเข้าโรงพยาบาล นะฮะเข้าโรงพยาบาลเสียเงินไหมเสียเงินฮะต่อให้เป็นสวัสดิการก็ยังต้องเสียเงินอย่างน้อยๆคุณก็ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกคุณกิน นะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมัน หมดเปลืองกับลูกเต้าได้ด้วยไหมได้ด้วยได้ด้วยนะฮะนะฉะนั้นรายจ่ายช่วงนี้คุมไม่อยู่ครับ ดีตรงที่ว่าเดือนนี้มันมีรายรับก้อนโตเข้ามาในชะตา ฉะนั้นการได้รับก้อนเงินก้อนโตเข้ามาในชะตาก็ถือว่าอ่ะอย่างน้อยๆก็มีเงินกินเงินใช้แหละนะครับแต่จะพอหรือไม่คงตอบยากนะครับแบบบางคนไปซื้อแบบก็อย่างที่ซ้อบอกนะฮะหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะ นี่ก้อนโตไม่ได้กลัวเลยนี่2 ล้าน 3 ล้าน ไปกู้ซื้อรถกู้ซื้อคอนโด นะไม่ได้กลัวเลยนะฮะซึ่งจริงๆเด็ก Gen Y Gen Z นะ อย่าไปว่าแต่ลูกคนอื่นก็เลยลูกซ้อเนี่ย ไปซื้อคอนโดนะฮะนะครับก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็ คนเล็กก็เพิ่งซื้อรถนะครับนะ คนกลางก็ซื้อรถไปนะครับปีนี้ลูกซ้อซื้อกันหมดเลยนะแม้แต่ซ้อก็ซื้อ อ่ะฉะนั้นอ่ะกลับเข้าเรื่องนอกเรื่องครับเรื่อง ในเรื่องของรายจ่ายนะฮะค่อนข้างน่ากลัว ต้องบอกเลยการสร้างหนี้สร้างสินการสร้างภาระรายจ่ายเอาเท่าที่จำเป็นกับชีวิตแล้วกันเอาเท่าที่ไหวแล้วกันอะไรที่จะตัดได้นะฮะเช่นแบบโอ้อยากจะหยิบของใส่ตะกร้าเหลือเกินอยากจะซื้อเสื้อเหลือเกินอยากจะช็อปนู่นช็อปนี่อดเอานะฮะบอกได้เลยว่าดาวดวงนี้จะมีกำลังอยู่กับคุณไปจนถึงเดือนตุลาคมปีหน้าถ้าคุณไม่อดเอาคุณไม่ใจแข็งนะ บอกได้เลยเดี๋ยวคุณร้องจากนะชาวราศีกันเนี่ยร้องจากแน่นอน อ่ะไปดูเรื่องการงานกันนิดนึง เรื่องของการงานนะครับถึงดาวศุภเคราะห์จะโคจรออกจากเรือนการงานแล้วแต่โชคดีตรงที่ดาวเจ้าเรือนการงานนั้นก็ยังมีกำลังในชะตาตนรวมไปถึงยังไปสัมพันธ์ถึงดาวศุภะในชะตาซึ่งมีกำลังเป็นเกษตรและเป็นดาวคู่อสิธาตุกัน ในทางหลักโหรไทยโบราณหรือในทางหลักโหรไทยพาราณสี ให้อานิสงส์ในเรื่องของดาวคู่มิตรและดาวคู่อสิธาตุรวมไปถึงดาวคู่สมพล เป็นคุณแก่ดวงชะตาอย่างยิ่งยวด นะครับดังนั้นเมื่อดาวเจ้าเรือนตนหรือดาวเจ้าเรือนการงานนั้นสัมพันธ์ถึงดาวคู่สมพล บอกได้เลยฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันก็คือความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ความดีงาม ใครที่จะคาดหวังต่อไปเรียนต่อเมืองนอกใครที่จะคาดหวังไปทำงานเมืองนอกใครที่จะคาดหวังที่จะทำงานใหญ่โตนะครับหรือหวังให้กำไรการค้าโดดเด่นในเดือนพฤศจิกายนได้หมดครับ บอกเลยว่าได้หมดจริงๆอ่ะถ้าซ้อพูดจริงๆนะไม่ขยายความแบบนี้นะ2 นาทีก็เสร็จแล้วดีฮะดีไม่จนไม่รู้จะบอกคำไหนอ่ะมันได้แค่คำว่าดีอ่ะ นะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ชาวราศีกันนะครับท่านใดที่ทำงานอยู่ มีโอกาสอวยยศอวยศักดิ์ มีโอกาสสำเร็จแต่ในความสำเร็จของคุณคุณต้องไขว่คว้า นะครับคุณจะไขว่คว้าด้วยปากหรือคุณจะไขว่คว้าด้วยการกระทำซ้อตอบไม่ได้ เพราะว่าชาวราศีกันซ้อบอกแล้วเนาะ มันเหมือนลักษณะอย่างเงี้ยฮะ ดิ้นไปดิ้นมาได้ นะฮะบางคนเนี่ย บางคนนะดาวบางดวงเนี่ยไปทำมุมเสียเนี่ยแอบกระล่อนเลยนะ บอกได้เลยนะชาวราศีกันเนี่ยแอบกระล่อนไปเลยฉะนั้นต้องบอกว่าชาวราศีกันเก่ง และยิ่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันในเรื่องของความสำเร็จดาวสุภาพเป็นใหญ่ ดาวการเงินเป็นใหญ่ ดาวตัวเองเป็นใหญ่ แล้วดาวคู่นี้ก็ดันมาสัมพันธ์กันฉะนั้นโดยเฉพาะจากกลางเดือนนะครับจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนอาจจะไม่ทั้งเดือนนะ ก็ถือว่าเป็นผลดีกับชาวราศีกันในเรื่องของการหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะอวยยศอวยศักดิ์อาจจะแบบเป็นลูกรักอาจจะให้ความเมตตาให้ความอนุเคราะห์นะครับมอบหมายงานให้ทำมอบหมายหน้าที่ให้ทำมอบหมายอำนาจให้อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็อย่างที่บอกนะบางที่คนอาจจะได้เอ็กตงเอ็กต้าบางคนอาจจะได้โอทงโอที นะครับหรืออาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเลยไหมซ้อคงตอบไม่ได้นะครับนะก็ภาวนาให้เพื่อนๆชาวราศีกันทุกคนนะ happy กับในเรื่องของการทำมาหากิน happy ในเรื่องของการหาเงินหาทอง นะฉะนั้นไม่ว่าในเรื่องของต่างประเทศไม่ว่าในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของ position ในเรื่องของความสำเร็จ ราศีกันได้ทั้งหมดเลยครับ นะราศีกันได้ทั้งหมดเลยมันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆมันขยายความกว่านี้ไม่ได้แล้ว ในทางหลักโหราศาสตร์ แล้วเรื่องรักเรื่องใคร่ล่ะชาวราศีกันเป็นอย่างไร นะครับซอก็คงต้องขอแยกประเด็นตรงนี้นิดนึงนะซึ่งปกติจะไม่ค่อยได้แยก ขอแยกคนโสดกับคนมีคู่แล้วนิดนึง นะครับ คนที่โสดเนี่ย ซออยากให้โสดต่อไป นะครับรอลุ้นต้นปีหน้าดีกว่า ของดีกำลังจะมานะครับหลังจากวันที่ 23 ธันวาคมที่จะถึงตอนนี้จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตและซอจะพูดในด้านนี้ในเชิงบวกค่อนข้างมาก นะครับรวมไปถึงนะครับนะฮะในตรงส่วนของเรื่องของความรักเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใครที่มีคู่ครองอยู่ใครที่อะไรอยู่ต้องบอกลักษณะนี้นะคุณมีโอกาสได้ของมีค่าจากคู่ครองได้ด้วย นะครับเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะพาไปเที่ยวอาจจะพาไปดินเนอร์อาจจะพามีแบบซื้อของมีค่าอะไรให้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้กับชาวราศีกันขอให้โชคดี